เพราปู ค่ะ บรอกโคลีผักอบกรอบอะ มีให้นั่งถ่ายรูป ปิ้งก่อนแล้วค่อยทานโอ้จุกจุก แปะก๊วย Hi สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเที่ยวกันที่ สัตหีบค่ะ โอเค ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณ7 โมงแล้วนะคะ เรากำลังจะออกเดินทางไปที่สัตหีบชลบุรีนั่นเอง เดี๋ยวทริปนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยวทะเลกันทั้งหมดเป็นเวลา 2 วัน 1 คืน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไงค่ะ มาติดตามกันค่ะ ระหว่างทางที่มานะคะ เราก็มาแวะกันที่จุดพักรถ แล้วก็ได้ของกินมาเล็กน้อย มีติดไม้ติดมือมา นี่นะคะ เราก็กำลังจะมาแวะทานข้าวเช้า หรือว่าเป็นมื้อบรันช์นะคะ กันที่ร้านแก้วกะเพราปู ร้านนี้ดังมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่ากะเพราปูที่นี่เป็นยังไง ไปค่ะ ข้าวกะเพราปู ปูแบบล้นๆแบบนี้เลย ปลาหมึกแบบชิ้นใหญ่ๆเลย นี้กะเพรากั้ง โห น่าทานมาก เมนูจานกลางของเรา อันนี้เป็นหอยเชลล์ผัดฉ่า นี่โหเยอะมากทุกคน แล้วก็เจียวปู เดี๋ยวเราจะดูว่าด้านในเป็นปูเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปอบเปี๊ยะปูแก้วนี่ แบบนี้เลย ปูนะหอยเชลล์ อันนี้เป็นปอบเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะอะไรนะพี่ข้าว ปอเปี๊ยะกุ้งแก้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
ไงครับตี อร่อยอะ
แล้วก็มาเห็นขบวน รถฮาร์เลย์เหรอ ขบวนรถฮาร์เลย์แบบรถใหญ่มาก นี่ ไม่แน่ใจว่าเรียกรถฮาร์เลย์ไหมแต่คือโหเขามากันเยอะมากค่ะทุกคน มาซื้อของเพื่อที่จะไปทำอาหารสำหรับมื้อเย็นนี้กันอยู่นะคะ เราก็จะช้อปปิ้งเริ่มจากโซน fresh กันก่อนเลย แม่สีเรือนสุดๆ อันนี้ทำเมนูอะไรคะบรอกโคลี่
หม่าล่าค่ะ
อุ้ยหม่าล่าเสียบไม้นะคะ มีที่ปิ้งเราพกเตาปิ้งมา เมนูอะไรกันบ้างคะเมย์
มีหม่าล่าค่ะแล้วก็ชาบูแล้วก็ ปิ้งย่าง
เราชมกันเลย ซื้อไปสำหรับมื้อเย็นวันนี้วันเดียวมื้อเดียว อ๋อเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันอีก อาหารสด ก็ถึงกันแล้วนะคะกับบ้านเฌอลลินพูลวิลล่าสัตหีบนั่นเอง เปิดได้เลยค่ะ ไป โซนนี้ด้านหน้าก็คือจะเป็นโซน ล้างจานกันก่อนเลยนะคะจะเป็นโซนนั่งทานอาหารคุณแป้งคุณทำกิจกรรมอะไรอ่ะ โอ้ย มีมุมนะคะให้ถ่ายรูปเบาๆตรงนี้ด้วยมีสระว่ายน้ำประมาณนี้เลย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันว่าห้องอะไรนะ ห้องครัว อันนี้จะเป็นโซน living area ก็จะมีตู้เย็นมีบริเวณจานมีซิงค์อันนี้นะคะสามารถประกอบอาหารได้เลยครัวแบบสไตล์มินิมอล บ้านก็จะตกแต่งเป็นแนวสไตล์มินิมอลแบบนี้นะคะมีโซฟา มีโซนนั่งเล่นทีวีนะคะไปอันนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนค่ะอันนี้เป็นห้องนอนเล็กห้องนอนส่วนตัวแบบนี้ มีกระจกมีห้องน้ำด้านใน อันนี้เป็นห้องที่2นะ นี่อันนี้ห้องที่3นะคะก็จะเป็นแบบห้องเมื่อกี้เลย เป็นห้องนอนสำหรับ2ท่านเหมือนกันมีแอร์มีอันนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวดูก่อน ห้องน้ำไม่ทะลุนะเป็นห้องน้ำแยกโซนโอ้ยห้องน้ำน่ารักอ่ะ และสุดท้ายเราก็จะมาโผล่กันที่ห้องที่4นี่ห้องที่4อันนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนใหญ่เลยนะคะทุกคน อันนี้2คน2คน2คนก็รวมเป็น6คนได้เลยนะคะห้องนี้นี่มีแอร์แล้วก็มีห้องน้ำเหมือนกันนะ เราก็กำลังทำการจัดเรียงของเข้าตู้เย็นนะคะเพราะว่าที่เรากลับมาที่พักก่อนเพราะว่าเรากลัวชีสจะละลายเราก็เลยต้องมาแช่กันก่อนที่จะไปเดินซื้ออาหารสดที่ตลาดกันนะคะ อะไรมาบ้าง
ซื้อหอยแครง
อ่า
4 โล
อืม
แล้วก็ซื้อปลาทอด2 ตัว
เออ
แล้วก็ซื้อกุ้ง
อ่า
ซื้อหมึก
อืม
แล้วก็ซื้อหอยนางรม
อืม นี่นงบรอกโคลีกระเจี๊ยบ ผักอบกรอบอะ กระเจี๊ยบอบกรอบ
อุ้ยเขาเปิดน้ำแล้วเหรอ
เราอยู่กันที่คาเฟ่ Curve Beach Cafe นะคะ ตรงบริเวณหน้าหาดนางรำเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เอาเริ่ม12เอาโกโก้เย็นหวานน้อยค่ะ 2 แก้วค่ะ 3 นะ
4 แก้ว 5 แก้วค่ะ
6 ไป6
6 แก้ว ขนมเค้กนะคะ นี่น่าทานมาก ก็จะได้เห็นบรรยากาศวิวแบบว่า ติดทะเลแบบนี้เลย มีเบาะเป็นสีชมพูแบบนี้ให้นั่งถ่ายรูปได้ด้วย
รวมตังจ่ายเข้าบัญชีพี่กุ้งจ้ะ
มาแล้วโอปอเขาสร้างคอนเทนต์แล้ว แตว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 
สาหร่าย เปียกไปแล้วเรียบร้อย
อันนี้คือข้าวโพดทอด
ข้าวโพดทอดเนยอ่ะคือต้มยำกุ้ง
อ๋อต้มยำกุ้งเหรอ
โอ้ เป็นเมนูปิ้งย่างนะคะ มี นี่มีเนย มีเห็ดมีกระเจี๊ยบ มีกุ้ง นี่ กุ้งอันนี้ ย่างเรียบร้อยแล้วเหลือแต่แกะเท่านั้น นี่นะเดี๋ยวเราหยิบหมู ไปปิ้งกัน ปิ้งก่อนแล้วค่อยทานเนาะวางไว้ก่อนแบบนี้นะจ๊ะ
ถ้ามันไม่นี่ ก็ทาน้ำใช่ป่ะแล้วก็โรยถุงก็ได้จ้ะ
ทาน้ำอะไรอ่ะ
น้ำสีดำๆแล้วก็
น้ำสีดำน้ำสีดำคืออะไรอ่ะแป้ง
น้ำมาล่า
น้ำมาล่าทาน้ำเหรออันนี้เหรอ
จุ่มน้ำก่อนแล้วก็จุ่มซอส
น้ำแล้วก็ทาก่อนเนาะ แล้วก็จุ่มซอสหม่าล่า
อุ้ย
นี่ เหมือนพริกเผาแหละ ขอทาเพิ่มความเผ็ด แป้งซิลิโคนทาไม่ติด ให้กรอกชีสนะจ๊ะ
ไม่โฟกัสเลย
ไปต้องซื้อเครื่องใหม่แล้ว
ติดกันแบบนี้ก็เสร็จเลยครับ ลูกรวดเลยครับ
นี่ทาหม่าล่าแล้วเรียบร้อยนะคะ ดำปะ จากฝีมือการซอยนะคะของพี่ฝ้าย
เราได้โบยบิน งำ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 
งำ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 อันนี้คือทำเนปิดอกันอยู่อ่ะจ๊ะ
ชีสยั่วยั่วจ้า
เนปิดอ ย่างกุ้ง ย่างกุ้งนะจ๊ะ นี่คือเป็นทริปที่จึ้ง เพราะว่า มีการหุงข้าวเอง อร่อยนะ อร่อยโอ้โห
1 โล
ค่ะ 1 โล แต่เมื่อกี้หอยแครงคือ4 โล
จุกจุก
จุกจุกแล้วก็มาเจอหอยนางรมอีก1 โล
จุกจุก
ไม่ต้องมีเครื่องยำเลยเพราะว่าเราอยากกินแบบ
จุกจุก
อันนี้ในจานยำไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เอาแค่น้ำจิ้มพอ
เลยค่ะคลุกเลยค่ะ
แซ่บไม่ไหว แม่เจ้า
ปริมใจฉันปริม
ทุกคนคะจะบอกว่านี่เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังเป็นคนแรกและคนเดียวที่เข้ามาพักผ่อนในห้องนอนก่อนนะคะ นี่เลย คนอื่นคือยังไม่มา คือแบบว่าเราตาปือมากเราแบบไม่ไหวแล้วเลยคิดว่าขอเข้ามาเองนิดนึงก่อนละกัน ก็สำหรับแผนพรุ่งนี้นะคะ เรามีแผนกันว่าเราจะตื่นกันตั้งแต่ประมาณตี 5เพื่อออกเดินทางจากที่เนี่ย6 โมงไปที่หาดน้ำใสเพื่อชื่นชมบรรยากาศยามเช้าริมทะเลเนาะแต่ว่า เราจะไม่เชื่อคำใครทั้งนั้น เพราะว่าที่พูดกันเนี่ย จะตื่นกี่โมงก่อนตื่นไหวกันใช่ไหมนี่ก็คือกูไนไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้นะคะ เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วเจอกันค่ะ
เฮ้ย
มันไม่ดังค่ะ ตี 5:30แล้วจ้า
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ น่าจะเกือบเกือบ7 โมงแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่หาดน้ำใส ซึ่งเราก็เดินทางออกจากบ้านพักนะคะ โดยรถมาก่อน แต่ว่าจะต้องมาต่อรถสองแถว ที่ด้านในนี้อีกทีนะคะ เพื่อขึ้นเขาไปยังหาดน้ำใส ต้องมีการต่อสองแถวด้วยอะดูเหมือนแบบว่า เป็นสถานที่แบบ exclusive สุดๆ เดี๋ยวจะไปลุ้นกันว่า คำว่าหาดน้ำใสนี้จะใสจริงไหมนะคะ ท้องฟ้ายังอยู่ห่างไกล แล้วตัวเธอก็จากไปสายตา พันสว่างขึ้นมาโห คนมาเล่นแต่เช้าเลย หาดน้ำใสนี่ใสจริงนะ ใช่คือนุ่มอ่ะ สีฟ้าน้ำทะเลแบบว่า มองตรงนี้ก็คือจะเป็นสีอ่อนๆ กลางๆ ก็คือเริ่มจะเขียวๆและเขียวกลางๆ มองไปไกลสุดก็คือเป็นแบบน้ำเงิน แล้วก็ชมพระอาทิตย์นะคะ แสงอ่อนๆ ในยามเช้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Oxygen Beach from Front Oasis แล้วนะคะ กำลังจะเข้าไปข้างในกัน คนเยอะมากวันนี้คือมาวันอาทิตย์แล้วแบบโหลานจอดรถก็คือแน่น คนข้างในก็คือเยอะมากพอเข้ามาด้านในก็คือโหเหมือนหลุดออกมาอีกที่หนึ่ง ทะเลก็คืออยู่ด้านหลังนู้นเลยทุกคน อารมณ์แบบคาเฟ่รีสอร์ทเลยค่ะทุกคนก็คือที่นี่เขาก็จะให้นั่งกันเป็นโต๊ะๆเนาะบางคนเขาก็คือจะจองโต๊ะมาแล้วก็เขาก็จะมีที่นั่งของเขาแล้วก็สามารถสั่งอาหารแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาเสิร์ฟที่โต๊ะแบบนี้เลยค่ะเยอะไม่แพ้กันแล้วก็แดดก็แรงอันนี้เป็นเมนูชาโอเกร มะนาว สดชื่นเราก็กำลังจะมาทานอาหารกลางวันนะคะที่ร้าน NewYork PizzaHouse เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเลยคือจะเป็นสไตล์แบบพิซซ่านะมา ได้แล้วนะคะกับพิซซ่า เย้ พิซซ่า pepperoni and mushroom แล้วก็อันนี้เป็น
อะไรนะ
Western style ป่ะ
Western อะไรสักอย่าง
Western อะไรสักอย่าง อันนี้เรียกสั่งแบบเป็น thin นะคะ แบบบางกรอบ แล้วก็มีโรย
เออ
ผักชี
ผักชีฝรั่งเอ้ยไม่ใช่โหระพา
ผักชีหรืออะไรนะ โหระพา
โหระพา
โหระพาอิตาเลียนมาด้วย นี่ น่าทานมากแบบว่าหอมมาก
อืม อร่อย
อร่อยอะ ชิมก่อน
ไม่ต้องจิ้มหรอก
อันนี้เป็น Western Style ค่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ ฟินอ่ะคือดีเลยอ่ะ
เป็นอันนี้ลองเป็น
ครับ
หน้าอะไรคะ
เป็นเปปเปอโรนี่กับ mushroom ครับเป็นนี่
อืม
ตัวเปปเปอโรนี่ก็ค่อนข้างมีความแบบเค็มของมันแบบช่วยชูรสให้กับ
อืม
ตัวชีสตัวซอสของมัน
อืม
แล้วซอสเหมือนมีความเผ็ดหน่อยๆว่าไม่แน่ใจ
อืม
อร่อย
อร่อย
แป้งกรอบมาก
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
มาชิม
วันแต่ไม่ต้องเข้าตู้เย็นจ้ะ
มีชิมด้วย
อะไรเพิ่มไหม
อืมอร่อยอ่ะเค็มๆน้ำกะทิแล้วก็มี อันนี้เขาเรียกว่า แปะก๊วย อืม อันนี้ข้าวหลามอันนี้
อันนี้ขนมใบจากจ้ะ
ขนมใบจาก
4 มัด 100จ้ะ
อันนี้มันมีรสเดียวเลยใช่ไหมคะพี่
รสชาติเดียวกันค่ะ
คือขนมใบจาก 4 มัดร้อยค่ะ อือหือ อืม อร่อยอ่ะ หนึบหนึบ เป็นขนมใบจาก อืม อื้อหือ คือมัดร้อย ลองดูนี่ค่ะร้อนๆเลย ร้านแม่คิม
แม่คิมจ้ะ
ขายของแห้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่